พื้นที่ตรงนี้นะครับผมก็จะมีแหล่งน้ำทางธรรมชาติอยู่ด้วยนะครับซึ่ง ก็เป็นเรื่องราวของความโชคดีอีกอย่างหนึ่งในการนะครับ ทำแตงโมทำในการปลูกแตงโม ในแปลงนี้นะครับผม พื้นที่ก็นะครับผมดังที่เห็นนะครับเป็นพื้นที่ดินคล้ายๆกับดินเป็นดินพลุนะครับผมเป็นดินดินร่วนอยู่แต่ผสมด้วยกรวดด้วยทรายนะพี่น้องครับ นี่นะฮะ ดินก็จะประมาณนี้นะครับผมขั้นตอนตอนนี้กำลังก็ไถดะเรียบร้อยนะครับผมมีการไถดะเรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่นะฮะดิน สวัสดีครับพี่น้องครับดาบวัช ดำเนินสะดวกวันนี้ดาบวัชอยู่ที่สวนแตงโมนะครับพี่น้องครับสวนแตงโมแห่งนี้ ดาบวัชเคยมาทำคลิปไว้แล้วนะครับผมสองสามคลิป พิกัดก็อยู่ที่ตรงโค้ง หนองบัวนะครับพี่น้องครับซึ่งเขาเรียกว่าโค้งหนองบัว บริเวณหน้าค่ายฝั่งตรงข้ามกับหน้าค่ายสุรศรีนะครับ เมืองกาญจนบุรีนะครับผมพี่น้องครับตอนนี้ดาบวัชได้ ผ่านมาเห็นเรื่องราวเกี่ยวกับ แปลงเดิมนะครับที่ดินแปลงเดิมนี่แหละนะครับในการที่ตอนนี้ขั้นตอนในการไถดะไถดะเรียบร้อยนะครับเตรียมการที่จะปลูกแตงโมในล็อตต่อไปนะครับพี่น้องครับ ตอนนี้ในคลิปคลิปนี้ดาบวัชก็จะพาพี่พาน้องเรานะครับผม มารับชมขั้นตอนในเบื้องต้นเริ่มแรกเลยในการปรับพื้นที่ในการปรับพื้นดินแห่งนี้นะครับผมในการไถดะนะครับดังที่เห็นนะครับ ดินก็จะเห็นเป็นดินลักษณะแบบนี้เลยนะครับพี่น้องครับกับคลิปคลิปนี้นะครับผม นี่นะฮะ ดินก็จะประมาณนี้เลยเนาะ นะครับผม เป็นขั้นตอนในการไถดะนะครับผมตอนนี้ เวลาที่ดาบวัชได้ มาถ่ายทำคลิปตอนนี้ก็ เป็นช่วงเช้าประมาณแปดโมงกว่าๆนะครับเนี่ยยังเห็น รถไถยังจอดอยู่เลยนะครับซึ่ง คนงานในการขับรถไถในการไถดะ พื้นที่ตรงนี้ <laughs> ก็ยังไม่ตื่นนะครับพี่น้องครับก็เลย นำพี่นำน้องเราให้มาได้เห็นขั้นตอนช่วงแรกๆเลยในการที่จะ ปรับพื้นที่นะครับปรับพื้นที่แล้วก็ไถดะที่เขาเรียกว่าไถดะไถดะในขั้นตอนนี้เนาะ ก็ได้เห็น บริเวณนี้นะครับในการปลูก พื้นที่แตงโมนะครับใครที่ เข้ามาชมทีหลังนะครับพี่น้องครับก็ให้ไป รับชมย้อนหลังได้จากคลิปที่ดาบวัชได้ทำไว้ในการปลูกแตงโมของสวนสวนนี้ของน้องสลาวุธนะครับพี่น้องครับ นะครับ พื้นที่ก็นะครับผมดังที่เห็นนะครับเป็นพื้นที่ เอ่อเป็นดินคล้ายๆกับดินเป็นดินพลุนะครับผมเป็นดินดินร่วนอยู่แต่ผสมด้วยกรวดด้วยทรายนะพี่น้องครับ นี่นะฮะ ดินก็จะประมาณนี้นะครับผมขั้นตอนตอนนี้กำลังก็ไถดะเรียบร้อยนะครับผมมีการไถดะเรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่นะฮะดิน พื้นที่ตรงนี้นะครับผมก็จะมีแหล่งน้ำทางธรรมชาติอยู่ด้วยนะครับซึ่ง ก็เป็นเรื่องราวของความโชคดีอีกอย่างหนึ่งในการนะครับ ทำแตงโมทำในการปลูกแตงโม ในแปลงนี้นะครับผม ดังที่เห็นในจอแล้วก็ในฝั่งนู้นก็จะมีอีกแปลงหนึ่งครับผม ในมันมันจะมีอยู่สองแปลงติดกันนะครับผมพื้นที่เท่ากันนะครับ แหล่งน้ำก็อยู่ด้านโน้นนะครับเป็นแหล่งน้ำจากแม่น้ำแควนะครับใช้วิธีการดูดน้ำขึ้นมา เพื่อเป็นการ รดน้ำตรงบริเวณนี้นะครับผม เดี๋ยวเอาไว้ติดตามนะครับเอาไว้ติดตาม หลังจากขั้นตอนไถดะไปแล้วนะครับจะมีขั้นตอนอะไรเดี๋ยวเอาไว้ติดตามกันต่อไปนะครับซึ่ง ในคลิปคลิปนี้ก็ได้มาทำไว้เรื่องราวเกี่ยวกับการไถดะได้เห็นวิธีการไถดะไถแบบไหนไถยังไงนะครับผม นะครับ เราจะเกาะติดนะครับผมเกาะติดเรื่องราว องค์ความรู้หรือว่า เรื่องราวดีๆจากแปลงการปลูกแตงโมของแปลงแปลงนี้ซึ่งเป็น รอบที่สองแล้วซึ่งดาบวัดได้มาทำคลิปไว้เนาะนะครับผมก็ถือว่าได้รับความ สนใจจาก พี่น้องชาวเกษตรกรและพี่น้องเรานะครับในการที่จะ ปลูกแตงโมนะครับผม กับแปลงแปลงนี้ของน้องสราวุธนะครับผมเดี๋ยวเอาไว้ติดตามนะครับเอาไว้ติดตามกันในขั้นตอนต่อไปนะครับ สำหรับนะครับผมเรื่องราวเกี่ยวกับ ขั้นตอนต่อไปนะครับขั้นตอนหรือว่าวิธีการในการดำเนินการในการ เตรียมตัวเตรียมการเตรียมแปลงในการที่จะมาปลูกแตงโม หลังจากขั้นตอนนี้ก็คือการไถดะเรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวดาบวัดก็จะ นำหรือพยายามทำคลิปนะครับในขั้นตอนต่อไปมาให้พี่น้องเรารับชมต่อไปในเรื่องราวเกี่ยวกับรายละเอียดนะครับพี่น้องครับซึ่งแปลงนี้เป็นแปลงที่น่าสนใจแล้วก็ น้องสราวุธได้ให้ความ ความรู้กับพวกเรานะครับในทุกคลิปเลยนะฮะนำมาเสนอให้พี่น้องเราในการที่จะ นำไปปรับใช้หรือว่านำไป ใช้วิธีการแบบนี้ในการที่จะไปปลูกหรือว่าในการที่จะไปทำในแปลงของตัวเองซึ่งเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจมากนะครับพี่น้องครับ ก็ท้ายที่สุดนี้ก็ขอจงมีความสุขนะครับผมพี่น้องนะครับผมเอาไว้ติดตามกันในขั้นตอนต่อไปสำหรับแปลง ปลูกแตงโมนะครับแห่งนี้นะครับผมโค้งหนองบัวหน้าค่ายฝั่งตรงข้ามกับหน้าค่ายสุรศรีนะครับ เมืองกาญจนบุรีเลยนะครับผม เอาไว้ติดตามขั้นตอนต่อไปครับผมขอจงมีความสุขและสวัสดีครับ